สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องกรอบความคิดหนึ่งที่สำคัญกับชีวิตเรามาก ๆ เลย นั่นก็คือ growth mindset หรือกรอบคิดแบบเติบโต เทียบกับ fixed mindset หรือกรอบคิดแบบตายตัวครับ
ค่ะ
เรามีข้อมูลน่าสนใจหลายอย่างเลย โดยเฉพาะจากงานของ Carol Dweck ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยตรง เป้าหมายเราก็คือ อยากจะทำความเข้าใจว่าไอ้สองกรอบคิดเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันส่งผลต่อการเรียนรู้ การรับมือกับเรื่องยากๆ หรือความสำเร็จของเราอย่างไงบ้าง
ค่ะ คือหัวใจหลักจริง ๆ มันอยู่ที่ความเชื่อพื้นฐานของเราเลยนะคะ แบบแรกเนี่ย เขาจะเชื่อว่าความสามารถสติปัญญาอะไรพวกนี้มันเป็นของตายตัวเปลี่ยนไม่ได้ อันนี้คือ fixed mindset ส่วนอีกแบบก็คือ growth mindset จะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันพัฒนาได้ ฝึกฝนได้ เหมือนกล้ามเนื้อเลยค่ะ
อ๋อครับ
การเข้าใจตรงนี้แบบว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลยค่ะสำหรับการพัฒนาตัวเอง
น่าสนใจมากครับ งั้นเราลองเริ่มจากจุดเล็กๆ แต่เหมือนจะทรงพลังมาก อย่างคำว่ายังทำไม่ได้ดีไหมครับ ที่มีเรื่องเล่าจากดเวกเกี่ยวกับโรงเรียนที่ชิคาโก ที่เขาให้เกรดเด็กที่สอบไม่ผ่านว่า not yet แทนที่จะเป็นตกไปเลย
ใช่เลยค่ะคำว่ายังไม่ผ่านหรือ not yet เนี่ย มันฟังดูเหมือนต่างกันนิดเดียวนะคะ แต่ความหมายมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย คือมันบอกว่า นี่คือกระบวนการเรียนรู้นะ ยังไปต่อได้ ไม่ใช่จุดจบ หรือว่าตัดสินไปแล้วว่าล้มเหลว
ต่างจาก fixed mindset ที่อาจจะมองว่าถ้าตอนนี้ทำไม่ได้ก็คือจบแล้ว fail แล้ว
ถูกต้องค่ะ อันนั้น Dweck เรียกว่า tyranny of now คือการตัดสินทุกอย่างจากปัจจุบันทันที
พอเจออะไรยากๆเข้าจริง ๆ ปฏิกิริยาก็เลยต่างกันชัดเลยสิครับแบบนี้
ชัดเจนมากค่ะ งานวิจัยของ Dweck ที่ทำกับเด็กๆ เนี่ย พบว่าพอให้ทำโจทย์ที่มันยากเกินความสามารถเขา กลุ่มที่เป็น growth mindset จะแบบตื่นเต้นบอกว่าหนูชอบความท้าทายค่ะ มองเป็นโอกาสได้เรียนอะไรใหม่ๆ
อือหือ
แต่กลุ่ม fixed mindset นี่สิคะ จะมองเป็นว่าหายนะเลย รู้สึกว่าความฉลาดของตัวเองกำลังถูกทดสอบ ถูกคุกคาม
หัวขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ บางคนถึงขั้นคิดว่า เออ ครั้งหน้าจะโกงดีกว่า หรือไม่ก็ไปหาเพื่อนที่ทำได้แย่กว่ามาเปรียบเทียบจะได้รู้สึกดีขึ้น
หรือไม่ก็หนีไปเลย
ใช่ค่ะ หนีปัญหาไปเลยก็มี
ซึ่งมันสะท้อนไปถึงการทำงานของสมองด้วยนะครับ เหมือนเคยได้ยินว่ามีการทดลองสแกนสมองดูเลย
ประเด็นนั้นน่าสนใจมากค่ะ มีงานวิจัยของโมเซอร์ที่พบว่าเวลาคนเราทำอะไรผิดพลาดเนี่ย สมองของคนที่มี growth mindset จะมีการประมวลผลตรงจุดผิดพลาดนั่นนะคะอย่างเข้มข้นเลย เหมือนแบบไฟลุกพรึบ
โอ้
เพื่อจะเรียนรู้แก้ไขปรับปรุง
แล้ว fixed mindset ล่ะครับ
สมองของคนที่มี fixed mindset แทบไม่มีปฏิกิริยาตรงนั้นเลยค่ะ เหมือนกับว่าพอเจอข้อผิดพลาดปุ๊บ ก็ปิดสวิตช์การเรียนรู้ไปเลย
อื้อหือต่างกันขนาดนี้เลย แล้วคำถามสำคัญก็คือ เราพอจะเปลี่ยนมันได้ไหมครับ ถ้าอยากมีสมองที่ไฟลุก พร้อมเรียนรู้แบบนั้น เราจะสร้าง growth mindset ขึ้นมาได้ยังไง
ผมให้ถูกวิธี ต้องเน้นชมที่กระบวนการค่ะ เช่น ความพยายาม ความตั้งใจ กลยุทธ์ที่ใช้ ความอดทน ไม่ใช่ไปชมแค่ผลลัพธ์ว่า โอ้ ฉลาดจัง เก่งมาแต่เกิดเลย
อ๋อ การชมแบบนั้นมันอาจจะทำให้เขากลัวที่จะลองอะไรยากๆ หรือเปล่าครับ กลัวเสียตำแหน่งคนเก่ง
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะถ้าเชื่อว่าเก่งเพราะพรสวรรค์ พอเจออะไรยากๆ อาจจะไม่กล้าทำ กลัวพลาดแล้วจะไม่เก่งเหมือนเดิม
เหมือนกับที่เคยได้ยินเรื่องเกมคณิตศาสตร์ที่ให้คะแนน brain point จากความพยายามแก้ปัญหาไม่ใช่แค่ว่าตอบถูกหรือไม่ถูก
ใช่เลยค่ะ นั่นคือการให้คุณค่ากับกระบวนการจริง ๆ แล้วก็อีกอย่างคือการใช้คำว่า ยังหรือยังทำไม่ได้บ่อยๆ เวลาเราเจอเรื่องยากๆ หรือทำอะไรพลาดไป การบอกตัวเองว่า เรายังทำไม่ได้ ในตอนนี้มันช่วยสร้างกำลังใจนะ ว่าเรากำลังพัฒนานะ ไม่ใช่ล้มเหลว
อืม ครับครับ
แล้วก็อีกเรื่องที่ช่วยได้มาก คือการสอนให้เข้าใจเรื่องความยืดหยุ่นของสมอง หรือ neuroplasticity
อ๋อ ที่ว่าสมองเรามันเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ สร้างเส้นใยประสาทใหม่ ๆ ได้ ไม่ใช่แค่ความคิด
ใช่ค่ะ การที่เรากล้าออกจาก comfort zone ไปลองทำสิ่งที่มันยากๆ ท้าทาย แล้วก็พยายามทำมันต่อไปเนี่ย เซลล์ประสาทในสมองเรามันจะสร้างการเชื่อมต่อใหม่ๆ ที่แข็งแรงขึ้นจริง ๆ นะคะทำให้เราฉลาดขึ้นได้จริง
มีงานศึกษาด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่าพอเด็กรู้เรื่องนี้แล้วผลการเรียนดีขึ้น
ๆ มีค่ะ มีค่ะ ผลการเรียนดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะเขาเข้าใจว่าความพยายามมันสร้างความเปลี่ยนแปลงให้สมองได้จริง ๆ
เราลองมาดูตัวอย่างในชีวิตจริงให้ชัดขึ้นอีกนิดไหมครับ เหมือนในวิดีโอของ Sprouts ที่เปรียบเทียบ J ที่เป็น Fixed Mindset กับ Ann ที่เป็น Growth Mindset
อ๋อค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีเลย อย่างตอนเจอความท้าทายเนาะ เช่น กระโดดข้ามม้าเนี่ย เจก็จะแบบกลัวพลาด กลัวคนอื่นหัวเราะ ดูไม่ดี แต่แอนจะมองว่าอ่ะน่าสนุกดี ท้าทายดี พลาดก็ไม่เป็นไร เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้
การรับ feedback ล่ะครับ ต่างกันไหม
ต่างค่ะ จะรู้สึกเหมือนโดนตำหนิโจมตีตัวตนไปเลย แต่แอนจะรับฟัง เออ เอาข้อมูลมาปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ไม่ได้มองว่ากระทบตัวตน
เรื่องความพยายามนี้เห็นชัดเลย เจจะหาทางสบายๆ เลี่ยงบันได พอเจอเพลงกีตาร์ยากๆ ก็เลิกซ้อม
ใช่ค่ะ ส่วนแอนนี่กลับชอบออกแรง วิ่งขึ้นบันได ซ้อมสม่ำเสมอ แม้จะเหนื่อย เพราะรู้ว่านี่คือการฝึกฝนทำให้เก่งขึ้น
แล้วปฏิกิริยาต่อความสำเร็จของคนอื่นล่ะครับ
อันนี้ก็น่าสนใจ เจจะรู้สึกเหมือนตัวเองด้อยค่า หรือรู้สึกว่าถูกคุกคาม กดดัน แต่แอนจะรู้สึกยินดี แล้วก็อาจจะได้รับแรงบันดาลใจจากความสำเร็จของคนอื่นไปด้วยซ้ำ
ซึ่งแนวคิด growth mindset เนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่เรื่องส่วนตัวหรือเรื่องเรียนแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้หลาย ๆ บริษัทก็มองหาคนที่มีกรอบคิดแบบนี้
ใช่ค่ะ เพราะรับมือกับปัญหาความเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่าจริง ๆ
ดวกยังเคยยกตัวอย่างโรงเรียนในพื้นที่ที่อาจจะดูเสียเปรียบหน่อย อย่างในฮาเลมหรือเซาท์บรอนซ์หรือในเขตสงวนชาวอเมริกันพื้นเมือง พอเขาเข้าไปปรับสภาพแวดล้อมให้ส่งเสริม growth mindset เนี่ย ปรากฏว่าผลการเรียนเด็ก ๆ ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย
ค่ะ มันเหมือนช่วยสร้างความเท่าเทียมได้จริง ๆ เลยนะ
มันชี้ให้เห็นว่าการเลี้ยงดูสภาพแวดล้อม nurture เนี่ย มันอาจจะสำคัญกว่าพรสวรรค์ที่ติดตัวมา nature เลยก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ไปตรงกับผลการศึกษาเรื่องฝาแฝดที่ถูกแยกไปเลี้ยงในสภาพแวดล้อมต่างกันด้วยนะคะ
สรุปแล้วหัวใจสำคัญมันอยู่ที่ความเชื่อของเราเองจริง ๆ ว่าความสามารถมันพัฒนาได้หรือเปล่า ความพยายาม กลยุทธ์ การเรียนรู้จากข้อผิดพลาดต่างหากที่เป็นกุญแจสำคัญ
ถูกต้องค่ะ กรอบคิดที่เราเลือกใช้เนี่ยมันกำหนดเลยว่าเราจะตอบสนองต่อความท้าทายยังไง แล้วเราจะไปได้ไกลแค่ไหน ความยากลำบากหรือความผิดพลาดเนี่ย มันไม่ใช่สัญญาณว่าเราไม่เก่งนะ แต่มันคือสัญญาณว่าเรายังทำไม่ได้ในตอนนี้ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันคือโอกาสให้เราพัฒนา ให้เก่งขึ้น ฉลาดขึ้นได้อีก
ฟังแล้วน่าคิดตามจริง ๆ ครับ ถ้ากรอบคิดมันสำคัญและเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ มันอาจจะมีความเชื่อบางอย่างเกี่ยวกับความสามารถของเราเอง ที่มันกำลังดึงเราไว้อยู่หรือเปล่า แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราลองมองความท้าทายนั้นด้วยความคิดง่าย ๆ แค่ว่า ยังทำไม่ได้ ก็แค่ตอนนี้